Apple Watch Series 6 ปะทะ Apple Watch SE นะครับผมมีอะไรที่แตกต่างกันยังไงบ้าง และใครควรซื้อรุ่นไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ตี๋โอมาเล่าให้ฟังครับ โอเคครับผมรอบนี้นะครับปีนี้เนี่ย Apple นะครับก็เปิดตัว Apple Watch ด้วยกัน 2 รุ่นนั่นเองนะครับโดยที่มีซีรีส์6นะครับผมเปิดตัวมาด้วยและอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือ Apple Watch SE นะครับผม SE เนี่ยก็เหมือนจะเป็น Special Edition นะครับจริงๆแล้วคำว่า SE มันน่าจะเหมาะกับตัวของแบบราคาถูกมากกว่านะคำว่า SE ในฝั่งของ Apple มันจะกลายเป็นของราคาถูกไปแล้วนะ ตัวเริ่มต้นนะครับเหมือน iPhone SE อะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าในที่สุดก็มี Apple Watch SE นะครับผมเป็นสเปคที่ทำมาสเปคล่าสุดแต่ว่าอาจจะได้ดีไซน์เดิมๆอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนตัดอะไรบางอย่างออกไปนะครับผมนั่นแหละครับนั่นก็เป็นคำถามครับว่ามันตัดอะไรออกไปยังไงบ้างและถ้าเทียบกับ Apple Watch Series 6 แล้วมันมีอะไรที่เหมือนกันและต่างกันยังไงเดี๋ยววันนี้ตี๋โอจะมาเล่าให้ฟังแน่นอนก่อนไปดูกันนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe Channel อาตี๋รีวิวให้ด้วยละกันแล้วก็ถามนิดนึงว่าเพื่อนๆเล็งรุ่นไหนไว้อยู่นะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วคอมเมนต์แล้วไปเดี๋ยวมาฟังกันครับอย่างแรกเลยนะครับผมเอาเรื่องหน้าตาก่อนหน้าตาเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับหน้าปัดเนี่ยจะมีอยู่2รุ่นนั่นคือเป็น40มิลลิเมตรนะครับแล้วก็กระโดดไป44มิลลิเมตรเลยนะครับผมแต่ว่านะครับวัสดุเนี่ยแตกต่างกันละ Apple Watch SE นะครับจะมีแต่รุ่นอลูมิเนียมนะครับผมก็จะมีอยู่3สีนะครับเป็นสีดำสีเงินนะครับผมแล้วก็สีทองนะครับผมในฝั่งของซีรีส์6เนี่ยเพียบเลยใครอยากได้ขบวนการ5สี Power Ranger เนี่ยต้องมาเป็นซีรีส์6นะครับมีสีน้ำเงินนะครับเป็นสีใหม่ล่าสุดสี Product Red นะครับผมเป็นสีแดงแล้วก็สีเงินสีทองสีดำมีมาให้นะครับผมรวมไปถึงวัสดุอย่างอื่นนะครับในฝั่งของซีรีส์6ก็มีเป็นสแตนเลสด้วยนะครับสแตนเลสก็แบ่งออกมาเป็น3สีจริงๆสแตนเลสอะแบ่งออกมาเป็น2สีนะครับผมคือสีดำกับสีทองนะครับผมส่วนสแตนเลสสีเงินเขาจะดันให้ไปในฝั่งของHermes ซะส่วนใหญ่นะครับนอกจากนั้นก็มีวัสดุอีกวัสดุหนึ่งก็คือไทเทเนียมนะครับโดยที่ไทเทเนียมจะมีอยู่2สีนั่นคือไทเทเนียมสีเข้มกับสีอ่อนนะครับสีเงินกับสีดำนะครับก็วัสดุจะมีหลากหลายมากกว่านะครับผมในสำหรับซีรีส์6นะครับมาดูกันในเรื่องของหน้าจอกันบ้างนะครับหน้าจอของซีรีส์6นะครับก็จะได้ฟีเจอร์ของซีรีส์5มาทั้งหมดเลยนะครับนั่นก็คือหน้าปัดของซีรีส์6เนี่ยจะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Always on Display นะครับมันหมายถึงการที่หน้าจอของนาฬิกานะครับจะติดตลอดเวลาเลยนะครับผมแม้ว่าเราจะสะบัดข้อมือขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจะติดตลอดเวลาถ้าปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเนี่ยไม่มีฟีเจอร์ Always on Display เนี่ยสะบัดหน้าจอหน้าจอจะดับอย่างนี้นะครับแล้วก็เวลาสะบัดข้อมือขึ้นมาเนี่ยหน้าจอมันถึงจะติดนะครับผมอันนี้ที่ตี๋โอถืออยู่เป็นซีรีส์4นะอันนี้ก็แอบรอซีรีส์6อยู่เหมือนกันนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับในฝั่งของ Apple Watch SE เนี่ยไม่มีมาให้นะครับมีในเฉพาะของ Apple Watch Series 6 เท่านั้นนะครับของ SE เนี่ยก็จะเหมือนกับตัวของซีรีส์4เลยต้องสะบัดข้อมือเพื่อที่จะดูนาฬิกานะครับการกันน้ำกันได้เหมือนกันนะครับผมการอ่านค่า ออกซิเจนในเส้นเลือดซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่ในซีรีส์ 6 ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเฉพาะในซีรีส์ 6 นะครับผมในฝั่ง SE เนี่ยไม่มีนะครับผมใครคิดว่าเฮ้ย Apple Watch ซื้อ Apple Watch รุ่นใหม่ในปีนี้แล้วมันจะมีวัดค่าออกซิเจนในเส้นเลือดได้เหมือนกันทุกรุ่นเนี่ยไม่ใช่นะครับมันมีเฉพาะในซีรีส์ 6 เท่านั้นนะครับผมอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่พูดไม่ได้นะครับนั่นคือตัว SE นะครับผมมีความสามารถเดียวกันกับตัวของซีรีส์ 6 ในที่เพิ่งเปิดตัวในปีนี้นั่นก็คือฟีเจอร์ที่ถ้าเป็นภาษาไทยเรียกว่าการตั้งค่าครอบครัวนะครับผมการตั้งค่าครอบครัวคืออะไรคือการที่เราสามารถเซตไว้ให้ตัวApple Watch นะครับผมสามารถใช้ Apple Watch เนี่ยใช้ได้กับคนที่ไม่ต้องมี iPhone ก็ได้นะครับผมแต่ว่าต้องอยู่ในเครือเดียวกับ Family ของเรานะครับจริงๆตรงนี้ Apple ทำเพื่ออะไรรู้ไหมครับเพื่อให้เด็กๆเนี่ยสามารถใช้ Apple Watch ได้โดยที่เด็กๆอ่ะไม่ต้องถือ iPhone ก็ได้ และก็ผู้ปกครองครับเป็นคน control อะไรหลากหลายอย่างในนาฬิกาของลูกของเราได้เลยนะครับผมทั้งแอปทั้งอะไรเงี้ยผู้ปกครองสามารถดูได้หมดเลยนะครับเซตค่าเซตอะไรต่างๆให้ลูกของเราได้ซึ่งตรงนี้นะครับมีประโยชน์ในแง่ของ GPS กับ cellular ซึ่งเราสามารถโทรเข้านาฬิกาของคนในครอบครัวเราได้นะครับผมก็เป็นเรื่องสำคัญแหละที่ Apple นะครับพยายามเจาะตลาดมาสำหรับคนที่เป็นผู้ปกครองแล้วก็อยากจะซื้อนาฬิกาให้ลูกโดยที่แบบไม่ต้องให้ลูกถือ iPhone ก็สามารถใช้ได้นะครับผมซึ่งเป็นเหตุผลหลักๆที่ Apple ออก Apple Watch SE ออกมานะครับนอกจากนี้นะครับที่2รุ่นนี้มีเหมือนกันเลยนะครับผมและในคลิปที่แล้วเนี่ยตี๋โอไม่ได้พูดถึงนั่นก็คือมีมาตรวัดความสูงนะครับแบบตลอดเวลาเลยนะครับไม่ใช่แบบว่ามาวัดทีก็ต้องกดทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าในตัว Apple Watch Series 6 แล้วก็ Apple Watch SE เนี่ยจะวัดให้เราตลอดเวลาเลยนะครับว่าเราอยู่ในระดับความสูงเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับจะทำงานตลอดเวลาซึ่ง2รุ่นนี้มีนะครับมันเหมาะกับสำหรับคนที่ไปชอบไปปีนเขาไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะชอบในฟีเจอร์นี้รวมไปถึงมีฟีเจอร์เข็มทิศทั้ง2รุ่นเลยนะครับความแตกต่างอีกหนึ่งอย่างนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่แตกต่างคือฟีเจอร์อะไรนั่นก็คือฟีเจอร์ ECG นะครับผมเราสามารถวัดค่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นฟีเจอร์ ECG นะครับผมซึ่งฟีเจอร์นี้จริงๆแล้วมีมาให้ตั้งแต่ตัวของ Apple Watch Series 4 แล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ในประเทศไทยซึ่งการที่ไม่ได้ใช้ในประเทศไทยนะครับผมทำให้ฟีเจอร์นี้กลายเป็นฟีเจอร์ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เพราะว่าไม่มีคนใช้กันเพราะว่าเขาไม่เปิดให้ใช้ Apple เองเขาก็รู้ครับว่าหลายประเทศเนี่ยไม่ได้รับการเปิดฟีเจอร์นี้นะครับเพราะว่ามันต้องขออนุญาตเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับมันไม่ใช่แค่ขออนุญาตการนำเข้ามาเป็นอุปกรณ์แบบนาฬิกามันต้องขออนุญาตเข้ามาเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ซึ่งตรงนั้นมันยุ่งยากนะครับผมทำให้ Apple เปิดฟีเจอร์ ECG ได้ไม่กี่ประเทศเท่านั้นนะครับผมทำให้ตัว Apple Watch SE เนี่ยกลายเป็นว่ามันไม่มีฟีเจอร์นี้และ สุดท้ายมันก็เทียบเท่ากับตัวรุ่นที่มันมีนะครับผมเพราะยังไงถึงมีไม่มีก็ไม่สามารถใช้ได้ในประเทศไทยอยู่ดีนะครับเลยกลายเป็นอีกหนึ่งความแตกต่างแต่ว่ามันเหมือนกัน get ไหมเนี่ยยากเนาะในรุ่นของความไวนะครับผมชิปตัวของ Apple Watch Series 6 นะครับผมให้มาเป็นชิป S6 นะครับเป็น Dual Core นะครับแต่ว่าในฝั่งของ Apple Watch SE นะครับก็ให้มาเป็น Dual Core เหมือนกันแต่เป็นชิป S5 นะครับชิป S6 เนี่ยจะเร็วกว่าชิป S5 ประมาณ 20% นะครับผมก็ถ้าตีเป็นหลักๆก็คือ Apple Watch Series 6 เนี่ยจะสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วกว่าตัว Apple Watch SE เนี่ยอยู่ที่ 20%นั่นเองนะครับในส่วนของคลิปที่แล้วนะครับตี๋โอพูดไปแล้วว่า Apple Watch SE เนี่ยมีชิป U1 นะครับซึ่งเอาไว้ส่งสัญญาณ Ultra Wideband นะครับผมแต่ว่าใน Apple Watch SE เนี่ยไม่ได้มีชิปนี้มาให้นะครับก็ถ้าใครที่อยากจะรองรับเทคโนโลยีสำหรับอนาคตการระบุตำแหน่งแบบละเอียดละเอียดยิบยิบระดับเซนติเมตรเนี่ยก็อาจจะต้องไปดูในซีรีส์ 6 แทนนะครับแต่ Apple Watch SE เนี่ยจะไม่มีชิป U1 ตรงนี้ให้นะครับผมอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่อยากจะพูดถึงและก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันนั่นก็คือตัว Apple Watch Series 6 แล้วก็ Apple Watch SE นะครับตรงนี้เนี่ยจะตัดความสามารถในการ Force Touch ออกไปแล้วนะครับผมจริงๆเนี่ยตัดไปตั้งแต่คนที่อัพ Watch OS ล่าสุดแล้วนะครับอัพ Watch OS ล่าสุดเนี่ยจะไม่รองรับฟีเจอร์แบบ Force Touch นะครับ Force Touch คือการกดที่แบบกดแรงลงไปลึกๆนะครับมันจะเกิดความสามารถอะไรบางอย่างขึ้นมาหรือเกิดหน้าต่างอะไรพิเศษขึ้นมาตรงนี้เนี่ยถูกตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งจะแทนความสามารถตรงนั้นได้ด้วยการกดนิ้วค้างไว้นะครับแล้วมันจะเกิดความสามารถขึ้นมาแทนนะครับผมโอเคครับในส่วนของฟีเจอร์ทั้งหลายแหล่นะครับผมจะประมาณนี้เรื่องของราคาครับอันนี้คือเรื่องหลักๆที่หลายคนอยากรู้เลยนะครับ Apple Watch Series 6 นะครับผมราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 13,400 บาทนะครับผมในอลูมิเนียมแล้วก็หน้าปัด 40 นะครับถ้า Apple Watch Series 6 แบบอลูมิเนียมนะครับหน้าปัดแบบ 44 นะครับแบบใหญ่นะราคาก็จะอยู่ที่ 14,400 บาทนะครับแต่มาดูราคาเริ่มต้นของ Apple Watch SE นะครับราคาเริ่มต้นไม่ถึงหมื่นนะฮะนั่นคือ 9,400 บาทในหน้าปัดแบบ 40 มิลลิเมตรนะครับผมแต่ถ้าใครอยากได้หน้าปัดแบบ 44 มิลลิเมตรเนี่ยก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 กับอีก 400 บาทซึ่งถือว่าต่างกันพอสมควรนะครับประมาณ 3,000 บาทสำหรับหลายคนเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับในยุคนี้เนี่ย 3,000 บาทเนี่ยเอาไปทำอะไรได้อีกเยอะเลยก็ลองดูกันแล้วกันว่าตัวเองเหมาะแบบไหนนะครับสำหรับ ตี๋โอเนี่ย ถ้าใครนะครับผมที่คิดว่าอยากจะซื้อ Apple Watch สักเครื่องหนึ่งและคิดว่าไม่น่าจะได้ใช้เทคโนโลยีอะไรเยอะแยะมากมายเอามาแค่จับการออกกำลังกายและใช้ออกกำลังกายแข่งกับเพื่อนสนุกสนุกมากกว่าเนี่ย SE ก็เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับราคาเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวได้เป็นชิปตัวรองท็อปนะครับผมแล้วก็ได้เป็นหน้าปัดแบบ 40 มิลลิเมตรกับ 44 มิลลิเมตรซึ่งเป็นหน้าปัดแบบดีไซน์แบบใหม่นะครับผมที่ใช้มาตั้งแต่ Apple Watch Series 4 แล้วนะครับ แล้วก็ได้หน้าปัดแบบใหม่ๆนะครับที่อัปเดตในปีนี้นะครับผมมีหน้าปัดแบบโอ้ยหลายอย่างเลยนะครับ มีมาให้เลือกอัปเดตมากมายนะครับผมก็น่าจะสนใจใน Apple Watch SE นะครับผมส่วนใครที่แบบโอ้โหชอบเทคโนโลยีล่าสุดอยากเอามาลอง test ว่าค่าออกซิเจนในข้อมือเรามันเท่าไหร่ในร่างกายเราเท่าไหร่อยากเน้นสุขภาพจริงๆจังๆ แล้วก็อยากได้เทคโนโลยีล่าสุดเนี่ยก็อาจจะดูเป็น Apple Watch Series 6 แทนกันละกันนะครับแต่ก็ต้องเพิ่มเงินมาอีกตั้ง 3,000 บาท ประมาณนี้นะครับสำหรับ Apple Watch Series 6 แล้วก็ Apple Watch SE เนี่ยแตกต่างอะไรกันยังไงนะครับผมอย่าลืมครับว่าเดี๋ยวตี๋โอได้เครื่อง Apple Watch Series 6 มาเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะมารีวิวฟีเจอร์ต่างๆ ให้ทุกคนได้ฟังอีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะได้ประโยชน์สำหรับคนที่ลังเลว่าเอ๊ะ Apple Watch มาใหม่ในปีนี้เหมือนกันแต่มันแตกต่างกันไงวันนี้ตี๋โอมาเล่าให้ฟังเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆที่กำลังลังเลอยู่นะครับผมจะได้คำตอบที่แน่ใจมากขึ้นนะครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โอต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ เจ้า